หลายสัปดาห์แล้วไม่ได้มาอัปเดต M วันนี้ผมใช้วิธี M พรุ่งนี้ว่างเปล่าอ๋อผมจะออกไปข้างนอกพอดีเลย แล้วไงนะเดี๋ยวพี่เข้าไปหาพรุ่งนี้ <laughs> โคตรมัดมือชกน้องกันเลยสวัสดีครับเอ็ม
ครับสวัสดีครับผมเอ็มครับ
<laughs> วันนี้ก็เลยเข้ามาอัปเดตเอ็มหน่อยว่าเอ็มทำอะไรอยู่ในอู่แล้วก็อยากจะรู้ว่ารถที่ออกไปหลายคันแล้วก่อนหน้านี้ประมาณสัก
ครับ
ปีหนึ่งอะปีที่แล้วอะ
ครับ
ออกไปกี่คันละผลงานเอ็มอันนี้
ปีที่แล้ว
อ่า
ไม่เคยนับนะพี่แต่ก็ใช้คำว่าหลายคันหลายคันแล้วก็เป็นรถสไตล์แบบแปลกๆมีทั้งส่วนใหญ่เลยจะเป็นวางคาน
อ่า อ่าอ่า ทำอะไรบ้างหลักๆอืมอืมอืม
จะมีทั้ง D-Max ทั้งไทเกอร์ทั้งเชฟ
อืม อืม อืม
ทั้ง อ่า อะไรอ่ะรุ่นต่างๆที่แบบแปลกๆแปลกๆทรงแปลกๆทั้งนั้น
อ่าอ่าอ่า อ่าแต่ว่าประเด็นคือเอ็มจะใส่ความเป็น
อ่า
M เข้าไปถูกป่ะความเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
American style แล้วก็ความเขาเรียกว่ามี
อ่า
reference
ครับ
ที่เอาไปเสนอลูกค้าที่อาจจะไม่เหมือนใครอย่างเช่นคันหลังคันหลังนี่ก็คือในตัวที่เป็นลักษณะของการออกแบบจะเป็นเรื่องของกันชนเรื่องของ
ครับ
side rail เรื่องของบันไดข้างอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมจะเป็นทรงประมาณนี้
ครับ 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 ครับ
ซึ่งจริงลูกค้าเข้ามาก็คืออยากจะได้ ไอเดียจากเอ็มมีไหมที่แบบเข้ามาไม่มีอะไรเลยว่าเอ็มออกแบบให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย
อ่าครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ส่วนใหญ่เลยใช่ไหม
จะถามว่าส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
อ๋อ
คือเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเวลาเรารับงานเนี่ย
อ่า
เราก็ดูแบบอย่างพี่บอมพี่ปอมเนี้ยมีรถมาคันหนึ่งเราก็ดูลักษณะของพี่ปอมก่อน
อ่าอ่า อ่า อ่า
ฟังแล้วมันดูแปลกนะ
อ่าอ่า
ทำไมเราต้องดูลักษณะคนเพราะว่าเจ้าของอ่ะจะบ่งบอกถึงรถของเขาเอง
อ่า อืม อ๋ออ่าใช่
อันนี้เรื่องจริง
อ่า
ว่าเขาเป็นคนแบบไหนอย่างพี่ปอมเป็นคนสไตล์แบบ เรียบง่าย
อืม
บางทีก็ extreme
อ่าอ่า
บางทีก็เข้าในรูปแบบของเป็นทางการ
อ่า
เราจะทำรถยังไงออกมาอันนี้ต้องมาดู
อ่า
ก็เหมือนกับเจ้าของแต่ละคันที่เขาเป็นคนแบบไหน
อ่า อ่า ครับ
เราก็จะใส่สีใส่สไตล์อะไรลงไปในตัวรถเขา
ครับ นั่นหมายความว่าก็ต้องพูดคุยกับเจ้าของเขาก่อนใช่ป่ะเพื่อดึงอารมณ์เขาเพื่อเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
โหถึงขั้นต้องส่อง Facebook เข้าไปเนี่ย
ถึงขั้นส่อง Facebook หนึ่งคือต้องส่อง Facebook แต่จริงๆแล้วส่อง Facebook มันไม่เหมือนกับเท่ากับการที่ไปคุยกับเขาด้วยตัวเอง
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะบางคนก็เขาเรียกว่าเปิดเผยในโซเชียลว่าตัวเองมีตัวตนเป็นยังไงอีกคน
ครับ แต่บางคนก็
เงียบ
เงียบ
เก็บเงียบไม่รู้ว่าแอบเมียมาทำรถหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ใช่ป่ะก็เลยต้องมาพูดคุยเพื่อดู character อันนี้คือสไตล์ของเอ็มเขาก็คือทำรถให้เข้ากับ
<laughs> ครับ
character ของคนซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวผมอาจจะมีโอกาส ผมอยากจะมาทำรถที่ M 1คัน ผมพูดคุยกับเอ็มมาแล้ว และอาจจะเป็นรถที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย ซึ่ง
เป็นเครื่องบิน
เป็นเครื่องบินไม่ใช่ มันเป็นรถที่มันบินได้
เฮ้ย
<laughs> ก็คืออาจจะเป็น Land Rover Series 1 ผมได้พูดคุยกับเอ็มแล้ว เดี๋ยวรอดูโปรเจกต์ของผมว่าคันนี้มันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่ารถแข่งคันแรกของผมก็เกิดจาก Land Rover Series 1 คันนี้แหละ แล้วก็เอามาจะเขาเรียกว่าพอมันรื้อเป็นซากแล้ว ก็อาจจะมารบกวนเอ็ม
ครับ
ช่วยออกแบบให้ดูช่วยดอง
ช่วยดอง
ไม่ใช่ดองดิ
ไม่ดอง
กี่ปีรถตะโตกี่ปีแล้ว
4 ปี
ไม่ดองไม่ดองเราพัฒนาร่วมกันแต่ว่าวันเนี้ย
ครับ
ที่เห็นวันนี้คันนี้มันจอดอยู่ในอู่คือผมเข้ามาผมไม่ได้บอกเอ็มเลยนะว่าเอ็มขอถ่ายคันนี้ขอถ่ายคันนี้คันนี้ผมไม่เอาผมอยากรู้ว่าณปัจจุบันวันนี้เอ็มกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็อัปเดตเรื่องราวของเอ็มไปก่อนเพราะว่าผลงานที่ออกมาของเอ็มเยอะมากนะครับเอาคันนี้คือรถอะไรยังไงอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
คันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเป็นรถจะเอาเป็นเจ้าของก่อนไหมเจ้าของ
อ่ะเจ้าของก่อนเจ้าของ
เจ้าของของพี่โจ
อืม
รู้สึกจะเป็นชมรมชมภัยพี่โจชมรมภัยหัวหิน
ครับ หัวหินชมภัยหัวหิน
เริ่มแรกแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่า อันเนี้ยเป็นรถที่สร้างขึ้นระหว่างเอ็มกับ น้าแหลม
ครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่าน้าแหลม
เห็นสไตล์เห็นสไตล์อยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างอะไรก็แล้ว
สไตล์
แต่เออมันมีกลิ่นของ metalscream อยู่
ใช่ ใช่ช่วงล่างก็เป็นของ
นะครับ
metalscream
ครับ
เต็มเต็มระบบเลยทีนี้ก็มาถึงจากเสร็จจาก
ครับ
metalscream ระยะหนึ่ง
ครับ
ก็มาให้เอ็มอะดีไซน์
อืม
ดีไซน์กันชนหน้า
ครับ
บันไดข้างกันชนหลังอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยถามเจ้าของว่าต้องการสไตล์แบบไหนเขาบอกว่าต้องการแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสไตล์ร่วมสมัย
ครับ สไตล์ร่วมสมัย
สไตล์ร่วมสมัยก็คือเหลี่ยม
ครับ
เหลี่ยมที่เข้ากับรถมน
อ๋อ
อันนี้จะออกแบบยากหน่อยเหลี่ยมมาเข้ารถมนทีนี้เราก็ต้องสไตล์แบบออกแบบให้กันชนมันเล็กลง
อืม
แล้วก็รับกระวิน82
มันจะได้ดูไม่ขัดกันถูกไหมถ้าไม่งั้นแล้ว
ใช่ดูไม่ขัดกัน
อยู่ดีๆรถมันดูมนๆแต่เรามาออกเหลี่ยมกล่องมันก็
ใช่ มันก็ดูขัดตา
มันก็จะเป็นเดิมๆเหมือนที่เคยทำกันมาที่แบบว่าเออกันชนเป็นเหลี่ยมเป็นมุมอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบอ่ะแปลกๆไป
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ
แล้วก็ช่วงล่างก็แน่นอนอยู่แล้วไปไหนไม่ได้ก็ VX80
อืม
หน้าหลัง
ครับ
เป็นคานเพชรยางก็เป็น 35 ของบาดัก
ขอคำหนึ่งในสไตล์ของเอ็มหน่อยว่า อยากรู้ทำไมต้องเป็น VX80
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมมันอย่างนี้ครับต้อง
อ่า
เล่าสู่กันฟัง
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเล่าให้ฟังเลยอย่างนี้แหละ
อ่าอ่า
คานยี่ห้ออื่นใช้ได้หมด
อืมอืมอืม
แต่ในเมื่อเวลาเราสร้างรถออกมาหนึ่งคัน
อ่า
รถคันนั้นเจ้าของต้องหาที่ service ได้ง่ายที่สุด
อืมอืม
ในจุดนี้มันเป็นจุดที่ ยี่ห้ออะไรที่มีอุปกรณ์ที่สามารถจะ service เพราะรถพวกนี้จะไม่ได้วิ่งอยู่ในพื้นที่
อืม อืมอืม
จะวิ่งอยู่ใน ทุกที่ทุรกันดาร
อืมอืม
แม้กระทั่งต่างประเทศ
อืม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 
ต่างประเทศก็ลาวพม่า
อืมอืมอืม
เวียดนามก็ไปกันมาแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ของพวกนี้เราต้องเลือกของที่มันเป็นอะไหล่ที่ พื้นบ้านเขามี
อืม
ก็เลยต้องที่แล้วง่ายสุดคือ VX80
ครับ
ต้องเป็นรุ่นนี้แล้วถามว่าทำไมก็คือต้อง
อืม
VX0 มันใหญ่ฝ่า
ครับ
แล้วมันมิติพอมาทำมิติมันก็จะดีฝ่า
ครับ
เรื่องอะไหล่ดีฝ่าเรื่องมิติรถดีฝ่าและอัตราทดที่มีให้เลือกเยอะฝ่า
อืม อืม
และอะไหล่ที่เจ้าของเวลาเขาเสีย
อ่า
ก็จะง่ายฝ่าครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลทำไมถึงต้องเป็น VX80
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่เอ็มบอกแล้วจริงๆคานไม่ว่าจะเป็นคานซาฟารีจะเป็นคานปาเจโร่จะเป็นคานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถที่จะมาทำได้หมดแต่เขาเรียกว่า after market หรือการหลังการขายหลังการผลิตออกไปแล้วเนี่ยสิ่งที่มัน
ครับ
service ได้ง่าย
ใช่
ก็ต้องเป็น 80 เนื่องจากมันเป็นเพลาลอยด้วยลูกเฟืองเลือกเล่นได้เยอะอุปกรณ์แต่งไม่ได้เป็น
ครับ ใช่
air lock diff lock อะไรมันก็สามารถที่จะ match กันได้แล้วก็ประเด็นสำคัญคือ เวลาไปไหนมันหาของได้มันหาอะไรได้มันเพลาขาดมาพี่แป๊บเดียว15
ใช่
นาทีก็วิ่งมาถึงแล้ว
<laughs> หรือแม้กระทั่งลูกปืน
อ่า
ล้อก็ในท้องตลาดก็จะมีเบอร์ที่เลือกใช้
ครับ อ่า
กันในท้องตลาดที่ตามร้านอะไหล่ทั่วไปมีอยู่แล้ว
ครับ อ่ะ
มันง่ายกับการที่เขาไปเจอปัญหาพวกนั้น
ไป service ได้ง่าย
ใช่ครับ
นี่คือเหตุผลต้องเป็น VX80 จริงๆอ่ะพวกเราชาว offroad จะรู้กันอยู่แล้วแต่ใครที่กำลังจะเลือกทำรถ
ใช่ ครับ
เขาก็อาจจะแบบเอ๊ะกำลังลังเลอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าคานซาฟารีคานยี่ห้ออื่นไม่ดีเพราะว่าหลายๆคนถ้าเขามีอะไหล่เยอะหรืออยู่ในพื้นที่ที่เขามีอะไหล่เยอะเขาก็สามารถมีตัวเลือกของเขาได้เฟืองก็มีเยอะแยะ
ไม่ดี ครับ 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 ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันตรงรุ่นโตต้ามันก็เป็น 80 มันก็น่าจะตรงรุ่นกว่า
อ่า
นะคันนี้ก็เลยถูกออกแบบมาเป็น VX80 ข้างล่างเป็น metalscream ของพี่แหลมทั้งหมดเลยเป็นคอยสปริง
ใช่ครับ
หน้าหลังเลยปะ
หน้าข้างหลังเป็นแหนบรีโวครับ
อ๋อข้างหลังเป็นแหนบรีโวอ่ะแหนบรีโวเราเคยคุยกับช่างต่องมาแล้ว มันเป็นแหนบที่ยาวกว่าชาวบ้านเขาฉะนั้นมันก็เหมือนคานอันนึงนะครับถ้าคานมันสั้นความแข็งมันก็จะมีเยอะแต่ถ้าคานมันยาวความแข็งมันก็จะ
ใช่ครับ ใช่ นุ่ม
มีความนุ่มมากขึ้น
ให้ตัวเยอะฟ้า
นะครับให้ตัวได้เยอะกว่าอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำไมต้องเป็นแหนบรีโว
แหนบรีโว
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแหนบที่ยาวที่สุดในตลาดตอนนี้ปะ
ณตอนนี้ใช่ครับใช่ครับ
ณตอนนี้ใช่ไหมแหนบรีโวเป็นแหนบที่ยาวที่สุดท่านไม่เป็นตัวเลือกในการที่จะมาทำรถแหนบ
ครับ
ผมก็อยากเห็นคาริเบียนวางแหนบรีโวเหมือนกันมันจะพอป่ะไม่รู้
มันคงจะเลยรถนะครับ
<laughs> เพราะว่าคาริเบียนมันเกิดมาเป็นแหนบกันแล้วมันก็หาแหนบที่มันนุ่มๆอยู่ว่าเอาแหนบรีโวมาใส่มันคงจะเป็นหน้ากับหลังชนกันอยู่แล้ว
ครับ <laughs> เลยรถไปเลย
เนี่ย เนาะแหนบมันยาวมากคันนี้เอ็มทำอะไรไปบ้างของเอ็มในส่วนของเอ็ม
ครับ คันนี้เอ็มทำกันชนหน้า
ครับ
บันไดข้าง roll bar กันชนท้าย
ครับ มี reference อะไรบ้างคันนี้ reference มา
reference ก็คือ มันยากกับการดีไซน์
อ่ะ
มันยากกับการที่ออกแบบ
ครับ
ที่บอกมาว่ามันออกแบบยาก
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นรถมน
อ๋อมันเป็นรถมน
ใช่รถมนไอ้อย่างเงี้ยเอ็มเรียกว่ารถมน
อืมอืม
ออกแบบยากแล้วก็แต่มีความพิเศษคือว่าเรา
อ่า
เอากันชนหน้ากับกันชนหลังมารวมกันให้เป็นอันเดียวกัน
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ตัดด้วยบันไดข้างที่เป็นแป๊บกลม
ข้างหน้ามีแบบมาจากไหนมีแบบไหม
ข้างหน้ามีแบบ
หรือว่า
มาจาก
จินตนาการเองลองผิดลองถูก
จินตนาการอย่างเดียว ใช่ โอ้เยอะครับ
<laughs> แล้วเหล็กที่ทำอะความหนาของมันอะบางคนก็สงสัยเอ้ยขึ้นรูปเองขึ้นแบบเองเหล็กมันจะทนเหรอเราใช้เหล็กความหนาขนาดไหนแล้วเป็นเหล็กแบบไหน
ของเอ็ม จะบอกงี้ก่อนว่าเมื่อก่อน เคยใช้แค่3 มิล
อืมอืม
3 มิลแล้วมันบางเกินก็รู้อยู่แล้วบางแทกก็หลุดทีนี้เราจะใช้เหล็ก5
ครับ อ่า อ่า
มิลในท้องตลาดเหล็ก5 มิลมันหายาก
ครับ
ทีนี้ก็เลยใช้ตามท้องตลาดที่เรามีอยู่ก็คือเป็น 4.5 ก็ถือว่าหนาสุดแต่มันถูกพับด้วยมุมที่เล็ก
ครับ อือฮึ อืม
ถูกพับที่มุมที่เล็กแล้วก็มุมที่มันเป็นมุมกลับลงไป
อืม มุมกลับ
มันก็เลยให้ตัว ได้ความแข็งที่เยอะฝ่า
อ๋ออ่ะคุณผู้ชมนึกภาพนะเหล็กแผ่นหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเหล็กบางเนี่ยมันก็จะงอได้ง่ายใช่ไหมพองอได้ง่ายมันก็มีความแข็งแรงเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงแต่พอเป็นเหล็กที่หนาขึ้นอ่ะเหมือนเอาเหล็กความหนาเยอะขึ้นอ่ะเหมือนนิ้วเราเนี่ยพองอปั๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นส่วนเนี้ยมุมตรงเนี้ย
ได้ ครับ ครับ มุม
มันเหมือนมันสองท่อน
ครับ
มาทับกันอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยจะได้ความแข็งแรงที่มากขึ้นถูกไหม
แต่ถ้าเกิดว่ามุมนั้นน่ะมันเลย90ไปอีกอ่ะ
ครับ
มันก็จะแข็งขึ้นไปอีก
อ๋อเท่ากับถ้าเกิดโค้งมาเหมือนข้างหน้าเงี้ย
เนี่ยครับ ครับ
ฉะนั้น ผมถึงสังเกตเห็นว่ามุมหน้าของกันชนเอ็มมันไม่ใช่เป็น90 มันจะเป็นกึ่งย้อนกลับมาเป็นเกือบ270เอ้ยไม่ใช่เหรอ 200
ใช่ครับ ร้อยร้อยร้อยฝ่า
ร้อยกว่าๆใช่ไหมเป็นร้อยกว่าๆเป็นมุมเฉียงลงมาฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความแข็งแรงตรงเนี้ยมันมีเยอะขึ้นตรงมุมเนี้ยมีเยอะขึ้นถูกไหมนี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs>
ที่น่าสนใจฉะนั้นในแต่ละมุมแต่ละโค้งทุกอย่างเอ็มจะถูกพับหมด
พับหมด
ใช่ไหม
พับแล้วมาชนกัน
พับแล้วมาชนกันจะไม่มีการมาเชื่อมรอย ตรงนี้ถูกไหม
อ่า
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะไม่มีส่วนใหญ่ไม่มี
ส่วน ที่ผมสังเกตนะเพราะว่ากันชนบางยี่ห้อบางประเภทก็ใช้วิธี
ชนมุม
ชนมุมแล้วก็อย่างสมมุติว่าเป็นแนวระนาบกับแนวตั้งหรือแนวเฉียงก็จับชนแต่ผมสังเกตของ
ครับ
M ไม่ใช่ของ M เป็นเหล็กพับ
พับลงไป
พอพับไปมันจะได้ความแข็งแรงหรือได้ความสวยด้วยส่วนตรงไหนที่มันพับไม่ได้จริงๆก็ค่อยเชื่อมเอา
ค่อยเชื่อมเอา
ใช่
มันเลยยากกับการทำในแต่ละตัว
ครับ
มันยากทำในแต่ละตัวเพราะว่ามันใช้วิธีทำแล้วเวลาได้นานฝ่า
อ๋อ อ๋อใช่เพราะว่าพอสุดท้ายมันต้องเขียนเป็นแบบตัดเป็นกระดาษออกมาก่อน
ใช่
พับพับพับจนเป็นกันชนหนึ่งอันอ่ะเราค่อยดูว่าตรงไหนที่จะต้องพับตรงไหนที่จะต้องเชื่อมถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เลยออกมาเป็นทรงนี้นั่นหมายความว่าถ้าชนก็ซ่อมไม่ได้ต้องทำใหม่ <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
<laughs> ไอผมพูดเล่นจริงๆมันซ่อมได้แหละแต่ด้วยความที่ความแข็งของมันเนี่ยมันวางวิน8274ข้างหน้าได้สบายๆเลยอ่ะ ไปดูข้างๆกันคุณผู้ชมไปดูข้างๆกันมา
ครับผม
บันไดข้าง M อย่างที่ M เคยบอกกับพี่ว่า M จะไม่ออกแบบบันไดแบบแนวตรงแต่จะออกแบบเป็นลักษณะแบบ
เนี่ยโค้ง
แนวโค้งแล้วก็ช้อนขึ้น
ช้อนขึ้น
เหตุผลของมัน
เหตุผลเพื่อเอาไว้เวลาเรากระแทก
ครับ
ถ้าเป็นแนวตรงมันก็จะมีพื้นที่ที่ตรงนี้ห้อยลงไปเยอะเราก็หลบขึ้นมากระแทกให้มันชิด
ครับ ครับ
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เวลามันถูกกระแทกอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
มันก็จะหลบมุมต่างๆได้สูงขึ้น
ครับ
และสองมันจะทำให้มุม curve ของรถอ่ะ
ดูสวย
มันดูสวยมุม curve ก็คือมุมที่ระยะตรงนี้ของรถนะครับ
ครับ
มันจะแคบลงทันที
อ่ะถ้ามองจากตัวรถสมมติรถกว้างแค่นี้แล้วเราทำบันไดปั๊บบันไดก็จะห้อยลงมาอย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำบันไดเฉียงปั๊บมุมภาพมันจะมองเห็นแค่ขอบบนละ
ครับ ใช่ครับ
มันจะกลายเป็นความสวยของตัวรถที่มีมากขึ้น
เขาเรียกว่ามุมสายตา
อ่ะแล้วไอ้ที่มันออกแบบแบบนี้นะคุณผู้ชม รถแข่งพวกผมก็ต้องทำเพราะว่าเวลาเป็นลูดอะไรก็แล้วแต่ลูดต้นไม้แล้วก็แต่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น แนวระนาบ
ครับ
มันก็ จะพอสุดแนวระนาบปั๊บมันจะเข้าล้อยางเลย
เข้าล้อยางทันที
ใช่แต่พอเป็นมุมเฉียงขึ้นมาปั๊บพอมันสุดปั๊บเหมือนมันเชิดออก เหมือนมันจะเหมือน
มันจะดีดรถจะออกทันที
ใช่มันจะดีดรถออกจากจุดตรงนั้นโดยอัตโนมัติเลย
ครับ
ฉะนั้นเป็นเหตุผลเลยก็เลยว่าทำไมเอ็มถึงต้องทำเชิดและอย่างรถแข่งที่ใช้ในการแข่งขันจริง
ครับ
ข้างหน้าอาจจะเป็นแนวตรงแต่ข้างหลังนี่เชิดออกหมดเลยเพราะว่าต้องการที่จะสะบัดออกไม่งั้นแล้วเข้าไปมุดล้อหลัง
ครับ
เหล็กตัวนี้เอ็มใช้เหล็กแบบไหนอะไรยังไงทำ
ตัวนี้เอ็มเป็นเหล็ก stem ครับ
ครับ
เป็น stem พิเศษหนา5 มิล
โอ้โห
5นะไม่ใช่4นะครับ
หนา5 มิลนะ
หนา 5 มิลก็คือเท่ากับว่าเอารถถ้ามีอะไรก็คือเอารถเกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยแล้วก็กระแทกได้ อันนี้คือ ผ่านการทดสอบจากหลายๆคน
อ่าฮะ
ที่ทำให้ไปแล้วให้เข้าไปลอง
รถแข่งผมเองอะ roll bar หนา3 มิล roll bar หนา3 มิลมันยังเกี่ยวและหิ้วตัวเองขึ้นมาได้เลย
ครับ
อันนี้5 มิลกับรถ1คันผมว่าไม่น่ามีปัญหาใช่
คัสซีน่าจะดุ้งอ่ะ
<laughs> แล้วก็รอยต่อที่เชื่อมเข้าไปข้างในเอ็มยึดกับตัวไหนแบบไหนยังไง
<laughs> ถ้าเป็นแบบนี้เอ็มจะยึดแบบบีบประกับบีบ
ประกับบีบคือยัง
อันนี้มีผลกับเวลา เราคิดแบบด้วยบางคนบอกว่าประกับบีบไม่ดีจริงๆแล้วเวลาเหมือนกับ winch นะครับสังเกตว่าทำไม
ครับ
winch เขาถึงใช้น็อตที่เป็นตัวเล็ก
ครับ
และเป็นน็อตแค่เบอร์16 เล็กๆเป็นน็อตนิ่มๆเลยเพราะว่าเขาทำให้จุดนั้นมันอ่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าพอเวลามันถูกกระแทกมันจะไม่เข้าไปถึงจุดข้างในอันนี้ก็เหมือนกัน
มันจะ ต้องแยกอย่างนี้นะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่ามาเกี่ยวแล้วดึงมันค่อยๆดึง ไม่
เหมือนวิน
มันเหมือนวินค่อยๆดึงฉะนั้นตัวน็อตตัวอะไรก็แล้วแต่มันยึดมันยังคง
ครับ
มีความแข็งแรงปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการกระแทกเหมือนช็อคอะเหมือน after shock กระแทกปัก น็อตถ้ามันรับไม่ไหวจริงๆมันก็ขาดไปก่อน
แทนที่มันจะเข้าคัสซีโดยตรง
ใช่ไหมอันนี้พี่
มันจะหลุด safety ไป
ใช่ไหมอ๋อโอเคนี่คือเหตุผลที่เอ็มออกแบบนี่มันก็เป็นเรื่องจริงนะเหมือน winch อะอย่างที่เอ็มบอกเหมือน
ครับ
winch นอกเหนือจาก roll bar ด้านล่างแล้ว roll bar ข้างหลัง
roll bar ด้านหลัง roll bar ด้านหลังเอ็มออกแบบให้เป็นเหมือนกับ ร่วมสมัย
อ่า
เป็นรถ drag
ครับ
ทำไมต้องมีรถ drag เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเราจะเริ่มเอาผสมผสานระหว่างสองฝั่งมารวมกันแล้วทีนี้ก็เหมือนรถ
ครับ ครับ
drag
ครับ
เรียกอย่างคือรถ frame
ครับ
roll bar แบบนี้ก็จะเป็นแบบได้อีกอารมณ์หนึ่งแต่การใช้งานก็จะมีพื้นที่ที่น้อยกว่าเขาแต่ก็
ครับ
เอาอารมณ์ไว้ก่อน
พอถึงเวลาจริงๆแล้วว่าเข้าป่าก็ไม่คงมันจะไม่ได้มาใส่อะไรเยอะแยะมากมายหรือว่าถ้าเป็นสไตล์แบบ
ใช่ครับ
วิ่งสวยๆ วิ่งหลังถนนมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถามว่ามันก็
ใช่
safety แล้วก็กัน
แล้ว roll bar ตัวนี้ก็เป็นเหล็กและขนาดการเชื่อมแบบ FIA
MIA อธิบายหน่อยคือยังไง
ก็คือเป็นแบบรถที่รถ cross ใช้
ครับ
รถ cross country ใช้พวกแข่ง cross country จะใช้แบบนี้เพราะว่าก่อนนั้น
อ๋อแบบ FIA
ใช่เพราะว่าก่อนอันนี้เอ็มเคยทำใน
อ๋อ
roll bar รถ cross แล้วก็เหล็กประเภทนี้มันเป็นเหล็กเขาเรียกว่าไม่ใช่เหล็กแข็ง
ครับ ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า roll bar ที่อยู่ในรถทุกคัน ควรจะเป็นเหล็กที่เป็นเหล็ก มาตรฐาน เพราะหนึ่งคือเวลาเราถูกกระแทกรอยเชื่อมตรงนี้มันจะถูกแตก
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มาถ้าเป็นมาตรฐานจริงรอยเชื่อมตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันนั่นมันจะเกิดการยุบตัวจะดมไม่แตกออกมาหักทิ่มคน
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็น roll bar ประเภทเดียวกับที่ใช้ในรถ
คือเป็น roll bar ที่ยืดได้อะผมใช้คำว่ายืดได้เหมือนประมาณว่ามีความอ่อนในตัวไม่ได้หมายความว่าพอกระแทกแล้ว
ใช่ยืดได้
หักหรืออะไรก็แล้วแต่คือมัน
หักมันจะแตกทันที
ใช่เหมือน soft รับ
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ขาดแต่เป็นการ
ไม่ได้ขาด
soft รับทุกอย่างมันยืดหยุ่นในตัวได้
ครับใช่ครับ
ฉะนั้นก็เป็น roll bar ตัวเดียวกับที่อยู่ในรถ cross country แบบเดียวกันเอ็มก็เลยเอามาทำเป็นข้างหลัง
ทุก ใช่ครับทุกคันที่ใช้ที่เห็น roll bar ประเภทนี้ที่เอ็มทำข้างหลังจะเป็นเหล็กประเภทนั้นหมดเลย
ความหนาประมาณเท่าไหร่อันนี้พอสัก
ความหมายอยู่ที่ 2.5 ครับ
2.5 ก็ถือว่าหนานะ
ใช่ครับ
ถือว่าหนาพอสมควรแต่ว่า
เพราะอยู่ในมาตรฐาน
อยู่มาตรฐานแต่ความกว้างของทั้งหมดก็อยู่ประมาณนิ้วครึ่งได้ไหมหรือ
นิ้วครึ่งได้ครับประมาณนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งใช่ไหมครับความกว้างทั้งหมดอยู่นิ้วครึ่งข้างหลังทำด้วยไหมกันชนหลัง
ขนมทำด้วยครับก็เป็นเหล็กพับขึ้นประเภทเดียวกัน
ครับ แล้วก็จะสังเกตคุณผู้ชมจะสังเกตว่า เอ็มจะไม่เชื่อม เอ็มจะใช้วิธีพับพับแล้วก็พับ
ครับ
ก็พับได้พับได้ด้วยนะพับจนแบบว่า คือปกติแล้วถ้ามันพับมาถึงข้างในเนี่ย
มันก็แยกแล้วยากแล้วยาก
พับ ใช่มันจะยากแล้วมันยากมากเลยนะคุณผู้ชมกับการที่พับแล้วงอคือถ้างอก็งอไปเลยแต่นี่แบบพับมาเหลี่ยมนึงแล้วก็พับลงไปอีก
พับไปให้มันเลย90เข้าไปครับ
ครับทีนี้มันจะได้ความแข็งแรงที่เอ็มบอกแล้วเนี่ยตรงสันเนี่ยแข็งแน่นอนเพราะว่ามันกลายเป็นเหมือน2แผ่นมารวมกันอยู่
ใช่ครับแล้วคันนี้ก็จะมีถาด winch อยู่ข้างใน
ครับ
เอ็มจะไม่วาง winch ติดไว้กับในกันชน
ครับ
ก็อย่างประเภทเดียวกันก็คือพอเวลาอยู่ในพวกรถประเภท offroad ส่วนใหญ่ก็คือ ถ้าอยู่ในจุดที่เขาคับขันเขาจะใช้วิธีแรกแล้ว
ครับ
แรกก็คือหมายความว่าเขาก็เอากันชนมาชนเอากันชนหน้ามาดันคันหลังแต่ทีนี้เราเลือกที่จะ
ก็ยันก่อน ครับ เอาวินแม่งใน
กระเถิบเข้าไว้ข้างในเพราะว่าเวลากระแทกแล้วเขาจะไม่ชน
อ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้
อยู่ข้างใต้อยู่อีกชิ้นหนึ่งกันชนอีกชิ้นหนึ่ง
เพราะว่าสุดท้ายแล้ววิถี offroad ครับดันก่อนครับดันก่อนสู้ก่อนครับก่อนที่จะถ้าไม่ไหวจริงๆถ้ามันจมจริงค่อยใช้วิน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นวิถีพวกเรา
ครับ
ส่วนช่วงล่างคันนี้ก็เป็น metalscream ทั้งหมด
metalscream ครับ
น่าใช่ครับข้างล่างก็คานหลังเป็นคานเพชร
คานเพชรครับ โช้คก็เป็นฮอตบิท
โห ทำไมลูกเฟืองมันใหญ่จังวะ
เป็นคาลูกเฟืองของ VX80 ครับข้างหลังมันจะใหญ่กว่า
แต่เสื้
เสื้อใหญ่มาก
อพี่แรมใหญ่ใหญ่มาก
ครับผม
ปริมาณน้ำมันที่จุอยู่ข้างในเยอะ <laughs> บอกเลยว่าเยอะมาก
ครับ
เหลือๆสบายๆก็สามารถใส่ลูก air lock จะใส่ diff lock ใส่ air lock อะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆนะครับก็ข้างหลังเป็นแหนบโช้คเป็น Hot Bit
ฮอตบิทครับ
เป็น Hot Bit subtank
ดู 60 มิล
60 มิลโอ้โห โช้คนี่ก็เกือบแสนแล้วนะ
ครับ
มูลค่าคันนี้นี่ท่วมตัวรถ
ท่วมไปแล้วครับ
ท่วมไปแล้วคันนี้เครื่องเป็นอะไรเปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อย
เครื่อง น่า เครื่องเป็นเครื่องวีโก้ครับ
เป็นวีโก้ 1 KD
ใช่ครับเครื่องวีโก้ 1 KD
1 KD 3,000
3,000
อินเตอร์บนทำอะไรไปบ้างคันนี้เครื่องยนต์
คันนี้ข้อมูล ไม่ แน่ชัดนะครับแต่จะดูจากคร่าวๆได้ว่าก็คือเซตเทอร์โบใหม่
ครับ ครับ
เซตเทอร์โบมีอินเตอร์บนแล้วก็ใส่
ครับ
header
ครับ
แล้วก็ทำกล่องนิดหน่อยครับ
อ๋อ
อัตราเร่งก็อยู่ค่อนข้างจะไม่จี๊ดจ๊าดแต่ก็
ครับ
พอดีสำหรับตัวเขา
คันนี้เป็นเกียร์อะไร
เป็นเกียร์ธรรมดาครับ
เกียร์ธรรมดาของเป็นเกียร์อะไร
เกียร์เป็นเกียร์ของน่าจะเป็นเกียร์ D4D ครับ
อ๋อเป็นเกียร์ D4D
ใช่ D4D 3,000
D4D 3,000 ก็เครื่องวีโก้โอ้ยมันก็ match อยู่
แมทครับ
ข้างหน้าเป็น2วิน
ประมาณว่าเดินทางไกลได้ยาว
วัต ได้ใช่ไม่กินน้ำมันมาก
ๆใช่ครับ
แล้วก็ทดเฟืองท้ายเบอร์อะไรพอรู้ไหม
เฟืองท้ายเบอร์ 1041 ครับ
10.41 ถ้าหารออกมาก็คือ
เอา
4.1 ประมาณ
ใช่ครับ
4.1 โอ้ยนี่เดินทางไกลได้
เดินทางไกล
แล้วก็เล่นได้เล่น
พอเวลาเล่นเราก็ใช้ slow อยู่แล้ว
ใช่พอดึงไป slow มันก็ช่วยได้อาจจะเพราะมันเป็นดีเซลมันมี torque เยอะอยู่ถ้างั้นมันก็ช่วยได้สบายๆ
ใช่ครับ ในตัวของโตโยต้าเป็นเครื่องที่เป็นเครื่อง torque อยู่แล้วที่เราเข้าใจ
เอ็มตีมูลค่าคันนี้เท่าไหร่
คันนี้เหรอ
เคยตีมูลค่าไหมสมมติว่าทำหมดแล้วเนี่ยถ้าสมมติตีเป็นเงินออกมาเนี่ย
ถ้ารวมเครื่องด้วยเหรอเอ็มว่าไม่รวมรถนะเอ็มว่าน่าจะแตะ 800,000 900,000ละ คันนี้นะ
เฉพาะที่ทำอย่างเดียวใช่ไหมทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ก็เอาว่าเลขกลมๆมาล้านหนึ่งผมคิดว่านะ
อ่ะเพราะใช่เพราะว่าตัวรถก็มาประมาณเกือบ200,000ละ
ใช่ก็ตีว่าตัวรถอยู่ประมาณ200,000
อือฮึ
แล้วช่วงทำก็อีกหน่อย
ทำอีก8
ใช่ครับ
สบาย1 ล้านบาทกลมๆ <laughs> โอ้ยโอ้ยเรายังไม่บอกเจ้าของแต่ที่บ้านน่าจะรู้แล้วล่ะ
สบาย ที่บ้านรู้แล้ว <laughs>
<laughs> คันนี้ก็น่าจะ LN
LN ครับ
สายขับ4
ใช่ครับ 4
ตั้งแต่กำเนิด
ครับ
เขาเรียกรถของ อุทยาน
<laughs> ความในฝันความฝันของแต่ละหลายคน
ประมุ ใช่ไหม อยากได้มากเลยรถอุทยานสภาพมันกริบๆแต่สุดท้ายก็มาทำเป็นทรงนี้ก็หมดมันก็สวยดีนะ
ครับ
และอย่างนึงคือได้เอ็ม
ครับ
เป็นคนออกแบบในหลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นรูปทรงกันชนอะไรก็แต่ช่วงล่างก็เป็นอีกจุดหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดจะให้เอ็มทำทั้งคันเอ็มบอกเอ็มก็ทำได้นะ
ครับ <laughs>
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณเอ็มมากสำหรับรถคันนี้ยังไงต้องรอติดตามชมครับฝากกดไลค์แล้วก็กด
ได้ครับ
Subscribe ให้กับ Offroad Magazine ด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีครับเอ็ม
ครับสวัสดีครับ